เราก็ขึ้นไปยิงด้านข้างต่อนะทุกท่าน ปิดด้านข้างนะ ซึ่งเราก็ใส่ไปแล้ว ตรงนี้ พอดีหนึ่งแผ่นเป๊ะเลย หนึ่งแผ่นเราติดมาสุดฝั่งนี้พอดีนะ มันเหลือเท่านั้นนะท่าน ตัดไปแล้วมันหนึ่งแผ่นเมื่อกี้นี่เหลือพอดีเลยนะ น่าจะพอดีกับหน้างานที่เราจะใช้ เออ ระวังหักเลยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปยิงก่อน โอ้ ร้อนตูด เอานั่นมา เอาปากกา ไป โอ้โห ร้อนตูดมากเลย จริงๆ เราน่าจะทำตอนเย็นเนาะ ตอนนี้เนาะ <laughs> แดดร้อนมากเลย แดดร้อนสุดๆ แต่ยังไหวนะทุกท่าน ยังสู้อยู่ ยังได้อยู่ ไหวหรือเปล่า นะ เดี๋ยวมา ขยับมา เดี๋ยวนะ มาก่อน
เดี๋ยวเขาไปซื้อน้ำแข็งใส่ ถ่ายคลิปก่อน ซื้อร้านค้าตรงนี้นะคะ น้ำแข็งใส
ไป ไปเลย เดี๋ยวจับให้อยู่นี่ โอเค เอา อ่ะ เออ เอาไปนี้ เอา อ่ะ จับได้ ไป ลองดู โอ้ พอดี สวยงามเนาะ พอดีเป๊ะเลย
โอ้ย ก็จะกินเลย โอ้ย อ่ะ เจ้าสุดเลย
เออ
อ๋อ
ปล่อยได้ โอ้โห แดดร้อน แดดเผา โอ้ แดดร้อนแต่ใจสู้ทุกท่าน เฮ้ย โอ้ ใบมะขามหล่นใส่หลังคาเพียบเลย หลังคามันจะเป็นสนิมแล้วนี่ ต้องตัดต้นมะขามนี่ออกด่วนเลย ไม่เกิน 3 ปี สนิมกินหลังคา โอ้ แดดร้อนเว้ย หลังจะไหม้แล้ว พี่น้องเอ้ย โอเค ไปวัดฝั่งนี้ก่อน 18 โอเค 18 18 18 แล้วก็ 10 130 130 ร้อนสุดๆ โอเคครับทุกท่าน